เทลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับ ตักเสิร์ฟใส่จานนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง GPK อ้ายคนเหนือกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดเผ็ดหมูป่ากันโควิดกันนะครับ วันนี้มีหมูป่า1กิโลนะครับ เราจะใส่กระชายลงไปเยอะๆ พริกขี้หนูลงไปเยอะๆ เผ็ดๆร้อนๆเลยครับ แล้วก็ใส่ใบกะเพรา และใบยี่หร่านะครับ เพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ดร้อนกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะมาทำการหั่นหมูก่อนนะครับผม หมูป่าเราจะมาหั่นชิ้นกันบางๆนะครับ เพราะหมูป่ามันเนื้อมันจะเหนียวนะฮะ หั่นบางๆครับผม ความหนาก็ประมาณนี้เลยนะครับ พอเรากัดเข้าไปเนื้อมันจะกรุบๆ แล้วก็เวลาเราลงไปผัดเนื้อมันจะหดลงไปอีกนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลยครับผม อร่อยแน่นอน จากที่เราหั่นหมูเสร็จนะครับ เราก็มาเตรียมเครื่องที่จะนำลงไปผัด อย่างแรกก็มี พริกไทยอ่อนนะครับ แล้วก็กระชาย ใส่เยอะๆแบบนี้เลยนะครับ หอม แล้วก็พริกขี้หนูนะครับ ใส่เยอะๆ ลูกโดดแบบนี้เลยนะครับ เผ็ดๆ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับผม และ เครื่องแกงเผ็ดนะครับ ใส่เยอะๆแบบนี้เลย และที่สำคัญ เราจะใส่2อย่างนั่นก็คือ ใบยี่หร่าและ ใบกระเพรานะครับ ใส่ทั้ง2อย่างนี้มันจะเพิ่มความหอมและความร้อนนะครับผม รับรองว่าเมนูนี้เผ็ดร้อนแน่นอนครับ เดี๋ยวมารอติดตามชมขั้นตอนการผัดได้เลยนะครับผม เปิดเตาแก๊ส ใส่น้ำมันลงไป จากนั้นเราก็ใส่เครื่องแกงไปเลยนะครับ ใส่ตอนไฟไม่ร้อนนะครับ ผัดไฟอ่อนๆนะครับผม ผัดจนเครื่องแกงมันหอมเตะจมูกเลยนะครับ จากนั้นนำหมูที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่นี้ เทลงไปเลยครับ ก็เปิดไฟกลางๆนะครับ ค่อยๆผัด อยากให้ทุกท่านได้กลิ่นนะครับหอมมากเลยนะครับ พอหมูตึงได้ที่เราก็เทน้ำลงไปนะครับ เพราะหมูป่าเนื้อมันจะเหนียวนะครับเราจะใส่น้ำลงไปให้เคี่ยวหมูจนเนื้อมันนุ่มเลยนะครับ ไฟกลางๆนะครับ ไฟกลางๆเกือบอ่อน เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะครับ หลังจากที่เราเคี่ยวหมูมาได้ประมาณ15นาทีนะครับ เนื้อของเราก็นุ่มหนังกรุบกรอบพอใช้ได้แล้วครับ จากนั้นเราก็มาใส่พริกกระชาย พริกไทยอ่อนนะครับแล้วก็ ใบมะกรูดนะครับ เทลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับ เร่งไฟนะครับไฟปานกลาง จากนั้นเราก็มาปรุงกันเลยนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ ผงรสดีนะครับ แล้วก็ผงอร่อยนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผงอร่อย แล้วก็น้ำตาลทรายใส่นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อม จากนั้นเราก็มาผัดต่อนะครับ หอมกระชายมากเลยนะครับ ผัดเผ็ดหมูป่าต้องแบบนี้ครับผมเครื่องเยอะๆต้องใส่เยอะๆแบบนี้ครับเครื่อง จากนั้นเราก็มาใส่ ใบยี่หร่าแล้วก็ใบกะเพรานะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเยอะๆหอม อร่อยดีครับผม ก็ผัด หลังจากที่เราใส่ใบยี่หร่าและใบกะเพราลงไปนะครับ กลิ่นก็หอมขึ้นมาเลยครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับผมผัดเผ็ดหมูป่า กันโควิดนะครับเครื่องเยอะๆเผ็ดๆสะใจดีครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม ผัดเผ็ดหมูป่า1กิโล กินป้องกันโควิด น่ากินไหมครับ รับรองว่าเผ็ดถึงใจแน่นอนครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่ง ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง GPK อ้ายคนเหนือด้วยนะครับ ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ